คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ fc25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม fc25 กลับมาอยู่กับ เลเวอร์คูเซ่น part ที่ 11 และเป็น part สุดท้ายครับและก่อนที่ไปรับชมไม่ลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับ part นี้ก็ขอ1ไลค์เช่นเคยครับและขอคน1 sub พาช่องไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ฮะเราจะมาลุยกันที่ part สุดท้ายแล้วนะครับผม DFB Pokal แล้วก็ UCL นัดชิงชนะเลิศมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาดูครับว่าเราจะสามารถได้แชมป์อีก2แชมป์ที่เหลือหรือเปล่านะครับไปฮะ คาดการณ์ก่อนเกมครับผม DFB Pokal นัดชิงชนะเลิศครับทางด้านของเบรเมนจะมาในแผน 5-3-2 ครับกองหน้าเป็นอันเดรซิวาจับคู่กับดัสนะครับกองกลางครับมีชมิดเลเน่นและก็สเตทครับผมหลัง 5 ผมมีโครนสตาร์คเฟรดี้เปเปอร์แล้วก็ทางด้านของทูเมียสื่อครับและโกเป็นหน้าของโกเก้นะครับผม5เกมล่าสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะครับ Tactical Preset ครับผมมาในแบบ Kick and Rush ครับผมรับแล้วก็รอโยนยาวนั่นเองครับ Key Attack มี2คนครับผมมีโครนกับหน้าของชมิดนะครับในส่วนนักเตะของเราก็ต้องชุดนี้แล้วผมชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับผม status สูงกันแทบทุกคนแล้วนะครับอยู่กันที่โอลิมปิกสเตเดียมครับผมพอแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมวันนี้อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับพอดีเป็นร้อนในอีกแล้วครับผมเจ็บปากสุดๆไปครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่า ไหลมาให้ที่สเตทครับสเตทจะได้ดึงแล้วแล้วไหลมาต่อตรงกลางครับบอลมาที่หน้าของอาเบโลครับและก็มาต่อจังหวะนี้เอาไงแล้วยิงไกลเลยลูกนี้ก็โอ้โหลูนินยังเซฟไว้ก่อนได้ครับผมบอลออกหลังไปครับแต่ยังไม่ได้ก็คืนมาก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้แล้วก็เอาไงครับมองช่องจังหวะนี้ยกมาต่อลูกนี้แล้วก็พักยิงกันเลยเสาแรกโอ้โหไม่ได้โอ้เซสโก้ บอลมาถึงนะจังหวะนี้บอลมาที่เยเรมี่ฟิปงมาต่อลูกนี้แทงมาครับบอลมาที่ของอารากูแลแต่งมาต่อจังหวะนี้เซสโก้ยิงเรียบร้อย1-0นะเอาแล้วลูกแรกมาแล้วจังหวะนี้ สุดยอด เอาว่าเอาว่า โอ้นี่ฮะจังหวะนี้ผมแทงมาต่อจังหวะนี้ช่องกลางมันโล่งเหลือเกินนะผมเซสโก้บอกว่าก็จัดให้เถอะพี่ เวียดดึงมาก่อนครับบอลมาที่เดวิส ดึงไหลมาต่อครับสวยฮะบอลมาที่ฟอเรนเวียดฟอเรียนจังหวะนี้ยกมาแล้วบอลมาต่อจังหวะนี้เอาไงเอาพลิกมาเซสโก้บอกจัดให้เองก็จังหวะนี้ไม่ได้บอลมาเข้าทางเวียดเวียดดึงมาจังหวะนี้แล้วก็เสาแรกไปเลยเวียดเรียบร้อยเลยก็โอ้โห 2-0 ครับ เอาว่า แบบนี้แชมป์จะไปอยู่ที่ไหนได้ต้องอยู่นี่แหละน้อง นี่ครับบอลเจ้านี้ของฟอนเวียผมดึงไปดึงมาต่อที่จะหลุดมาเจ้านี้แล้วก็ซัดไปเลยครับโอ้โห ผมก็ผมเข้าไปที่สามเหลี่ยมฮะ ฟอนเวียจังหวะนี้ไงต่อดึงมาต่อจังหวะนี้ก็ยังไม่ดีเพราะผมเราไปที่กาบาเร่ครับไหลมาที่อาเดซิวา มาต่อจากนี้มาที่อาจินมาครับผมจังหวะนี้โอ้โหและหลุดมาต่อจังหวะนี้เอาไงหลุดมาแล้วจังหวะนี้เอาไงและโกลูกนี้โอ้โหเซฟไม่ได้ครับผมกองหลังก็ไม่คิดจะวิ่งตามเลยฮะ โอ้โหนี่ฮะจังหวะนี้ฮูนเส้นครับผมเข้าวืดไปเองฮะแล้วโกก็ไม่คิดจะขยับตามผมเลยครับผมสั่งกดขยับโกฮะ เวียดจังหวะนี้เอาไงยกมาต่อจังหวะนี้เอาไงฮะได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่จังหวะนี้บอกเลยเซสโก้บอกกูได้อยู่ เอาละถึงหลัง5ก็ไม่สนนะจังหวะนี้หลัง5ก็ไม่สนใดๆทั้งสิ้นครับฟิปปงมา ฟิปปงมาจังหวะนี้ไงครับฟิปปงตบมาต่อตรงกลางแล้วยิงกันลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเซสโก้รออยู่แล้วอะ 3-1 ไปดิครับผม โอ้โหไอ้นี่แค่24 นาทีเท่านั้นเองครับ นี่ฮะจังหวะนี้ผมฟิงปงฮะพาวิ่งเข้ามาเองแล้วก่อนจะตบมาต่อเจนิเซสโก้บอก โอ้โหโล่งๆไหลมาต่อนี้อาดากูแล จ่ายมาต่อบอริเซสโก้ครับ เล่นวันทูก่อนนะบอลนี้ได้อยู่กูแลมองจากนี้โอ้โหมันมีช่องตอนนี้มีช่องแล้วตบมาต่อจากนี้ฟิงปงบอกเอาอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โห 4-1 โหดจัด โอ้นี่ฮะเจ้านี้จ่ายบอลกันอย่างรวดเร็วครับผมแล้วก็ฟิมปงฮะ2 แอสซิสต์ไปแล้วครับ กูแลดึงมาก่อนนะเจ้านี้ไหลไปต่อบอลมาที่เวตินยาครับ มาให้ที่จังหวะนี้บอลมาที่เบนจามินเซสโก้ฮะแล้วบอลเจ้านี้เอาไงฮะมันดูโล่งเหลือเกินกองหลังเขาเหมือนจะกลัวเราครับจังหวะนี้แล้วก็แทงมาต่อสวยเวียดยิงลูกนี้ก็คู่เซฟได้ครับผมทางด้านของเซตเลอร์ครับเอาเลยครับบอลมาต่อยเซสโก้มองแล้วจังหวะนี้ไหลมาถึงจังหวะนี้ฟอร์เรนเวียด เขาเลี้ยงบอลเก่งอยู่แล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนเวียดมา skill มาเองแล้วก็ยิงในลูกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ 5-1 นะก่อนหมดครึ่งแรกครับ โอ้ยนายก็โหดเกิน โอ้โหเนี่ยมีตอกมาแล้ววิ่งหนีหลุดมาได้เลยครับแล้วก็ซัดซ้ายลูกนี้โอ้โหคมจัดครับ บอลมาที่วิทยาครับจ่ายไปต่อจากนี้ปาลาซิออส จนยังไงจ่ายทะลุขึ้นมาต่อจนนี้ได้อยู่ว่าฟอร์เรนเวียดแทงมาต่อโอ้โหหลุดแบบนี้ก็เรียบร้อยดีฮะ 6-1 ครับผม โอ้โหแฮตทริก2คนครับผมฟอร์เรนเวียดกับทางด้านของ เซสโก้ครับอย่างจัด
Well, here's the replay, and it shows great awareness to play this through ball.
นี่ฮะจังหวะนี้ ครับผมดูฮะเวียดครับแทงมาต่อจากนี้โอ้โหแล้วก็เซส
And there's certainly no doubt about the finish.
โก้บอกจัด ให้ครับผมยิง เลี่ยนๆสบายๆ
He really hits it with power and accuracy.
เล่นทางเอาครับ
Nothing the keeper
โอ้เจอเบรเมนนี่อย่างหมูครับผมไปเจอมาดริดบอกเลยว่าน่าจะตายเราเนี่ยแหละตาย วิทยาจังหวะนี้ไงดึงขึ้นมาก่อนครับบอลมาต่อที่อารากุแล ดึงแล้วเล่นทางครับทีนี้นะเราค่อยๆต่อบอลกันไปครับนี่ฮะพอต่อกันไปเห็นไหมช่องมันมีแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ 7-1 โอ้โหมีคุณผู้ชมบอกผมนะครับผมว่าทำไมเซสโก้ยิงเมอร์นี่ฮะผมเล่นมือแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับผมคุณผู้ชม เกมหนึ่งจะยิงเยอะไม่แปลกเลยครับ อันนี้ความยากระดับยากสุดนะคุณผู้ชมฮะ
Here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
นี่ก็บอกว่านี้แทงมา แล้วก็ดูดิ ครับ
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
โอ้โหแบบนี้ จะไม่ให้ยิงเยอะได้ไงฮะ
What an emphatic finish that is.
แม่งหลุดเอาหลุด เอา สวยงามครับ แล้วบอลแทงมาต่อเลยครับผมจังหวะนี้ฟอร์เรนเวียตแทงมาต่อที่เซสโก้ดึงแล้วก็มาต่อตรงนี้แล้วยิงกันลูกนี้ก็โอ้โหสเตอร์เซฟไว้ได้ครับ บอลมาที่ฟอร์เรนเวียตครับ ไหลจะลุกขึ้นมาต่อบอลมาที่ปาราซิออส ดึงมาต่อเจ้านี้ฟอร์เรนเวียตอีกทีฟอร์เรนเวียตมองแล้วฟอร์เรนเวียตมองแล้วจะยังไงเปิดทิ้งขึ้นมาต่อแล้วก็ยิงกันลูกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับ 8-1 โอ้โหเบรเมนบอกกูไม่เอาอะไรแล้วฮะจังหวะนี้ครับ โอ้โหนี่ครับบอลมันเข้าทางเราสุดๆเลยครับผมจังหวะนี้ฮะ โอ้โหก็8ประตูไปดิครับโหดเกิน 8-1 แล้วประตูที่9ไม่ต้องมาจังหวะนี้ ดึง หลบบอลมาต่อนี้มาที่ฟอนเวียตมาเองเวียตมาเองเจ้านี้มีใครอยู่ตรงกลางไหมเจ้านี้ไหลมาต่อโอ้โหเดวิสก็ทำประตูได้งั้นเหรอโอ้โหไม่ได้ครับ แต่บอลมาต่ออย่างเงี้ยวิทยาครับ ไหลมาต่อเจ้านี้แล้วตรงหน้าข้างหน้ามันช่องมันโล่งอีกแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็ตกมาต่อตรงกลางสวยบอลที่ฟอนเวียตเวียตดึงมาต่อเจ้านี้มาให้ที่ปาลาซิออนโอ้โหไม่ได้ครับ บอลนี้เดวิสผมเปิดทิ้งขึ้นมาต่อโค้งไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยอะไอ้ 9-1 โอ้โหนัดชิงภาษาอะไร9ประตู โอ้นี่ฮะจังหวะนี้ครับผมเปิดมาต่อแล้วก็เต็มเต็มหัวเลยครับผมแล้วก็ กองหลังฝั่งตรงข้ามก็กันไว้ไม่ได้ไม่ดีครับผมมงมาจังหวะนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยเข้าประตูไปเลย แต่บอลนี้เปิดทีขึ้นมาและก็หมดเวลาครับผม โอ้โหเดเบโพคาวครับเลเวอร์คูเซ่นชนะด้วยสกอร์9-1ครับผม โอ้โหบอลโคตรเข้าทางครับผมในเกมนี้ฮะ
They were the better team today. They were absolutely excellent.
แล้วก็ เรียบร้อยครับผมรับมาอีก1แชมป์ครับ โอ้โหเดี๋ยวฮะในบอลในประเทศนี่เราเก็บเรียบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ UCL แล้วจังหวะนี้
Absolutely incredible.
เอาละครับผมแล้วก็มาเตรียมตัวรับแชมป์กันดีกว่ากัปตันอย่างพี่ต้านะครับผมจะเป็นคนชูถ้วยในครั้งนี้นะฮะ
Well, it's now just beginning to sink in. They are the winners of this great cup.
ผมบอกเลยว่าทีมนี้ นี่เป็นทีมที่ คุณผู้ชมนะครับผมเลือกมานะครับแล้วก็ได้ทีมนี้มาแล้วบอกเลยว่าทีมนี้โหดจัดๆครับ เอาละครับผมเดฟเบโพคาวฮะโอ้เย่ วู้ โอ้โหสุดยอดครับผมคุณผู้ชม
They've worked so hard to win this trophy.
อย่างโหด
They've been brilliant throughout the tournament. Been a top-class performance from them and their fans.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและเกมสุดท้ายครับผมบอกเลยว่าเดือดจัดๆครับผมเจอกับเรอัลมาดริดครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ คาดการณ์ก่อนเกมครับผมเรอัลมาดริดจะมาในแผน 4-3-3 โฮลดิ้งครับกองหน้าคริยานเอ็มบัปเป้ปีกขวาโรดิโก้ปีกซ้ายวินิซิอุสจูเนียร์ครับกองกลางลูก้าโมดริชชูอาเมนี่แล้วก็บาเบเด้นะครับผมกองหลังอาราบาจับคู่กับอาเซนซิโอแบ็คขวาคาวาคาวแบ็คซ้ายเป็นฟรานกาเซียโกเป็นทางตีโบกูตัวครับ5เกมล่าสุดชนะ3เสมอ2ครับไม่แพ้เลยครับโคตรโหดที่เขา present มาแบบติกิตะกะครับผมจ่ายบอลกันอย่างรวดเร็วนั่นเอง key defense จะมีคาวาคาวกับบาเบเด้ฮะ key attack ก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก้แล้วก็ทางด้านของบาเบเด้เหมือนกันครับบาเบเด้นี่ทั้งรับและรุกเลยนะครับโคตรโหดนะน่ากลัวสุดๆนะส่วนนักเตะของเราก็ต้องชุดนี้แล้วผมไม่มีชุดไหนแล้วจริงๆที่จะสามารถต่อกรกับเรอัลมาดริดได้ครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมอยู่กันที่แซนเดอร์สันพาร์คนะครับผมไปฮะ let's go
Well, this is it.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ยินดีต้อนรับนะครับ
Winged in red for months, the wait is finally over.
ผม เข้า สู่นัดชิง ชนะเลิศครับศึกยู
My name's Guy Mowbray.
ฟ่าแชมเปี้ยนส์
I'm joined by Sue Smith, as always on these special occasions.
ลีกครับ อยู่กันที่แซนเดอร์สันพาร์ค ผมยินดีต้อนรับทุก
And we've got live action from the UEFA Champions League final to bring to you tonight.
คนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เอาละครับแล้วตอนนี้ นักเตะกำลังเดิน
It's Real Madrid, and they face Bayer Leverkusen.
เข้าสนามนะ ครับ
Well, what a game this promises to be.
ดูสิว่าวันนี้ครับ
Two superb teams who've shown some class throughout the tournament.
ผมหูกระต่ายครับจะเป็นสี ไหนครับผม ขาว น้ำเงินหรือดำแดงครับ
We're all set for a brilliant match. I can't wait for this.
ฟานกาเซีย มาต่อจากนี้แล้วเข้ากลางมาแล้วบอลจากนี้คริยานเอ็มบัปเป้ครับ
Aurelien Tchouameni.
อันตรายมากๆเลยครับจังหวะนี้แล้วเอ็มบัปเป้ยิงไก่โชว์เลยลูกนี้โอ้โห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 ชิตแล้วบอลมาที่วินนีซิอุสจูเนียร์ครับ แล้วบอลจะนี้เอาไงวินนีดึงมาแล้วแล้วตกมาต่อบอลที่เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้พลิกมาต่ออย่างลิกมันเลยลูกนี้ก็โอ้ยยังรอดครับเฮียน่ากลัวเปลี่ยนโป่งจังหวะนี้ไหลมาต่อบอลมาที่อาดากูแลเจ้านี้เอาไงฮะไหลมาหลุดลูกนี้หลุดแล้วบอลนี้เซสโก้ขวาใส่สายเรียบร้อย 1-0 โอ้โห โดนเขาทักมานาน โหนี่ฮะจังหวะนี้ครับผมเซสโก้บอกหลุดแบบนี้ก็
The defence.
งามดีครับ
Finish too.
1-0 ฮะ
Plenty of power on it, which makes it hard for the Keeper to save. It's a really good goal.
บอลลงมาแล้วจุดนี้เอาไงตบมาต่อสวยครับบอลมาที่เซสโก้ ดึงแล้วคืนไปก่อนนะจุดนี้โอ้โหตรงกลางมันแน่นเหลือเกินตรงกลางมันแน่นเหลือเกินแล้วมีใครวิ่งสอดขึ้นมาไหมมีใครวิ่งสอดขึ้นมาไหมจังหวะนี้ไม่มีเลยบอลที่กูแลจุดนี้เด็กเก่าเรียบร้อย 2-0 ครับ โอ้โหเด็กเก่ามาดริดก็จัดให้ฮะ เอาเว้ยประตูมาต่อเนื่อง โอ้โหนี่ฮะจังหวะนี้ผมดูครับเลี้ยงหลบมาเลี้ยงหลบมาครับโอ้โหแล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้าครับสำหรับอาราบาครับแล้วเราก็ยิงได้เลยครับ
Put on. They certainly deserve that goal.
สวยจัด แม่ท่านเซอร์ไปไหนก็มีแชมป์ของจริงแต่เรายังพลาดไม่ได้นะครับ ชอมนี่ดึงมาแล้วไหลลงมาต่อบอลมาที่คาบาคาวชอมนี่ มาต่อถึงบาเบ้ จังหวะนี้ไงดึงมาก่อนแล้วแทงทะลุขึ้นมาครับผมบอลมาต่อจากนี้โรดิโก้แล้วไหลมาต่อจากนี้คริเอมบัปเป้โอ้โห วินนี่ซูจูเนียร์ 2-1 โดนอย่างรวดเร็ว โอ้โหแม่งเอ้ยช่องฮะพลาดนิดเดียวเท่านั้นเองครับผม โอ้โห บอลนี้ได้อยู่ครับบอลมาเข้าทางฝั่งเราต่อครับค่อยๆเป็นค่อยไปครับตัวนี้ปิงปงเจ้านี้ไงยกเข้ามาเลยฮะจังหวะนี้เอาไงเซสโก้มีความเร็วกว่าอาราบา เร็วกว่าอาราบาโอ้โหกูตัวเซฟได้ครับ นะครับผมแล้วก็ก่อนหมดครึ่งแรกจังหวะนี้เดเบสเปิดมาต่อลูกนี้โขกไปก็ไม่ได้ครับผมโอ้โห แล้วก็อีกทีละกันลูกนี้เปิดมาโขกไปก็ไม่ได้ครับผมชูอาเมนี่ยังเอาอยู่ครับ แล้วก็เพิ่มความแรงนิดนึงบอลยังเปิดมาต่อก็โขกไปลูกนี้ก็เรียบร้อยโอ้โห3ที 3-1 yes เบนจามินเซสโก้ โอ้โห นี่ฮะจังหวะนี้ครับผมเดวิสเปิดมาลูกนี้แล้วก็เซสโก้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับผมหัวมันเท่าๆกับชูอาเมนี่ด้วยซ้ำนะครับแต่บอลดันเข้าหัวเซสโก้พอดีเลยครับ แล้วก็มงไปต่อจากนี้โอ้เรียบร้อยกูตัวเซฟไว้ไม่ได้ บอลไหลมาต่อจากนี้บอลมาที่ฟอนเวียสฮะแทงมาต่อจากนี้บอลมาที่เซสโก้ เซสโก้ลงมาข้างล่างสวยครับบอลมาที่ปิปงปิปงตบมาต่อจากนี้เซสโก้ไปเซสโก้ไปจากนี้ดึงแล้วตบมาต่อตรงกลางไล่ยิงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ได้ครับผมแล้วไงฮะบอลคืนมาข่าว ไปต่อฮะลูกนี้ชิปหาย วายป่วงไหมจะวายป่วงไหมโอ้โหลูนินนี่ยังเอาอยู่ครับ ปากาเซียเจ้านี้ดึงมาต่อครับบอลมาที่เบลแกมแล้วเจ้านี้ไหลมาต่อที่วินนิซิอุสจูเนียร์เจ้านี้โอ้โหบราซิออสดักได้สวย เลยครับบอลแทงมาต่อเจ้านี้ครับมาให้ที่เจ้านี้ฟอร์เรนเวียสเจ้านี้ไงเวียสเจ้านี้ไงเอาแล้วยกมาต่อเจ้านี้เอาหลุดครับหลุดฮะเจ้านี้เซสโก้ไหลเรียบร้อยอ่ะ 4-1 ครับโอ้โห แฮตทริกอีกแล้วอ่ะเซสโก้อ่ะ
Well, here's the replay, and it's a perfect way to pass over the top.
โอ้ นี่ฮะ ไม่แปลกเลยครับ ผมที่คุณผู้ชมที่เซสโก้แม่
And as soon as he's through 1v1 with the goalkeeper, he just goes for power and smashes it in the net.
งจะยิงได้ขนาดนี้ครับ เยี่ย แม่งเกมหนึ่งยิง 3-4 ลูกครับคุณผู้ชม ดูเนี่ยยกมาจากที่เซสโก้วิ่งโคตรดีครับพักจังหวะนี้ก่อนที่จะซัดลูกนี้ครับผมไปเสาไกลเรียบร้อยเลย
It's a quality finish.
บอลมาต่อที่บอบเด้ครับบอบเด้แทงขึ้นมาต่อบอลมาที่โรดิโก้ โรดิโก้จังหวะนี้เอาสปินมาต่อนี้ก็เสร็จไหมเสร็จไหมจังหวะนี้แล้วโดนไหมโดนไหมโอ้โหลูนินยังเอาอยู่ครับ
By the goalkeeper.
yes แล้วบอลมาเปิดมาต่อเจ้านี้อาราบาโขกมาแล้วเจ้านี้โดนจนได้ไอ้เอี้ย 4-2
Well, here we can see it again.
โอ้โหยังไงมาดริดก็คือมาดริดครับผมเราอันตรายไม่ได้เลยครับจังหวะนี้โอ้โหดูดิครับ
And the delivery is get on the end of it, which he does so well.
หม่งมาจังหวะนี้โอ้ เรียบร้อยเลย เดวิสจ่ายมาต่อเจ้านี้บอลมาถึงเจ้านี้เอาไงครับบอลที่ฟอนเบียสขึ้นมาแล้วก็ไหลมาต่อนี้สวยครับและบอลมาต่อนี้เดวิสบอกจัดให้ละกันลูกนี้ไม่ได้ครับผม บอลมาที่เจ้านี้เยเรมี่ฟิมปงครับ ฟิมปงจังหวะนี้ไงดึงแล้วดึงแล้วเราดึงก่อนนะดึงแล้วเราดึงก่อนจังหวะนี้เราแทงขึ้นมาต่อทะลุมาสวยแล้วบอลมาตอนนี้อาดากูแหลเรียบร้อยไปชนเสาแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยจบฮะ 5-2 yes เรียบร้อยครับผมแชมป์ฮะเลเวอร์คูเซ่นนะมาแล้ว โอ้โห ฝั่งตรงข้ามน่ากลัวแต่บอลเข้าทางแล้วจังหวะนี้ว่าเวียดมาพอดีครับเปี้ยงเดียวโล่งๆเลยครับ
But it's all about the follow-up.
โอ้โห และก็หมดเวลาครับผม เลเวอร์คูเซ่นชนะเรอัลมาดริดด้วยสกอร์5-2ครับ
Done it.
เย
Well, you can see the two different emotions, can't you?
้ โหแต่สู้ด้วยยากครับผมแต่แค่บอลมันเข้าทางเราจริงๆครับ
It is all about performing on the day, and they did that.
โอ้โห
Look what it means on both sides of the coin.
โหจัด
The joy is clear to see, as is the disappointment. Wonderful scenes.
Oh, you've got to enjoy every second of this, haven't you? It's a huge achievement.
มาแล้วครับคุณผู้ชมมารับถ้วย UCL เดี๋ยวฮะหูกระต่ายครับผมเป็นสีดำแดงนั่นเองครับ
Go up to receive their prizes.
Well, the hard work and the dedication, it makes it all worthwhile for moments like this.
เอาละครับผมฮะเตรียมตัวครับคุณผู้ชมครับ
Through the heads of all of these players. And now the big moment.
โอ้เช่ วู้
Oh, just listen to that atmosphere.
สุดจัด
Look how much the players are enjoying it.
One more time. I really don't think they want this moment to end. This is why they play the game.
เช่
The sights And sounds of celebration. It's an absolute privilege to be here to see this.
Oh, it is, and the fans absolutely make it, don't they? You can just see how much that they're enjoying it as well.
The lovely touch of the players to take the trophy over to the supporters and share this moment with them.
Oh, it is, and you can see that they're really into the celebrations as well.
Well, you've been here, Sue. You know what it feels like to be on a winning team.
Yeah, and these are pictures that will live long into the memory. It's great to look back on.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาแห่แชมป์กันหน่อย ก็ทริปเปิลแชมป์ไปสิครับจังหวะนี้ โหดจัด เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็จบกันไปครับผมสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปอัปเดตครับผมว่านักเตะของเรานี่ทำสถิติอะไรกันไว้บ้างนะครับและนี่ครับคุณผู้ชมฮะคือสถิติทั้งหมดนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับผมเบนจามินเซสโก้ครับผมเล่นไปทั้งหมด34 เกมเต็มครับยิงไปทั้งหมด 67 ประตูเลยนะครับในส่วนของฟลอเรนเวียครับเล่นไป 34 เกมและยิงไป 39 ประตูครับผม2คนนี่ช่วยกันพาแชมป์มาให้สู่ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ยิงเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าทีมเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเล่นด้วยมือตัวเองตลอดทั้งซีซั่นเลยนะครับผมเวลาไปเล่นหลังเขาเรียกว่าอะไรไปเล่นหลังบ้านนะครับผมก่อนที่จะทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยผมก็เล่นเองด้วยมือนะครับผมซึ่งจะยิงเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่แปลกดูที่ผมเล่นเดี๋ยวคุณผู้ชมเกมนึงเบนจามินเซสโก้แม่งยิงได้ทีหนึ่งเลย3ลูก4ลูกโหดเกินและในส่วนของแอสซิสต์นะครับผมก็เซสโก้เช่นกันครับผมจัดไปถึง 28 แอสซิสต์เลยนะครับแล้วก็ฟอร์เรนเวียครับผมจัดไป 18 แอสซิสต์นะครับโอ้โหเซสโก้แม่งทั้งยิงทั้งจ่ายโหดจัดครับคุณผู้ชมและในส่วนของข้างล่างครับยังมีหน้าของกูแลด้วยนะ12 แอสซิสต์แล้วก็ปาลาซิออส11 แอสซิสต์นะครับในส่วน clean sheet ครับผมอันเดรลูนินครับผมจัดไปครับ15 clean sheet เลยนะครับผมก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองก็ที่เหลือก็โดนยิงยับนะครับก็คือนำแบบว่าได้ถุงมือทองคำแบบสบายๆเลยนะครับและมาที่ของเดเบโพคาวนะครับผมทางด้านของเบนจามินเซสโก้ยิงไป 13 ประตูครับฟอร์เรนเวียสยิงไป 8 ประตูนะครับและในส่วนของแอสซิสต์ครับผมวิตินยา5แอสซิสต์เวียส5แอสซิสต์เซสโก้5แอสซิสต์ครับโอ้โหดูดิฮะอย่างเดือดแล้วก็ clean sheet ครับผมฝั่งด้านของลูนินก็2 clean sheet ครับผมก็ได้ ที่ 1 ร่วมนะครับมี2 clean sheet 4 คนนั่นเองนะครับและกลับมาต่อที่ทางด้านของ UCL ครับผมทางด้านของเซสโก้ยิงไปทั้งหมด 31 ประตูนะครับฟอนเวสยิงไป 16 ประตูครับผมมีแต่2คนนี้ฮะยิงกันยับยับเลยนะครับและส่งของแอสซิสต์ครับผมฟอนเวส11แอสซิสต์เซสโก้10แอสซิสต์กูแล10แอสซิสต์นะครับและส่ง clean sheet ครับผมเลเวอร์คูเซ่นนะเราอยู่อันดับที่3นะครับผม4 clean sheet ครับจากเราเล่น 15 เกมนะครับผมเห็นไหมผมเล่นมาเยอะก็โดนยิงเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าไอ้พวกนี้แม่งยิงกันกระจุยกระจุยเลยฮะและในส่วนของบุนเดสลีกานะครับคุณผู้ชมฮะก็สถิติทั้งหมดนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ฮะเราฮะชนะด้วยแชมป์ไร้พ่ายนะครับผม34 เกมฮะชนะ 33 เสมอไป 1 นะครับผมมี 100 แต้มนะครับผมนี่ฮะบอกเลยว่าถ้าเล่นด้วยมือแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับผมอย่างเดือดนะอย่างเดือดครับคุณผู้ชมโอเคครับผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลก็ฝากเอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้ครับผมก็เป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมฮะชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบยังก็ลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับอยากให้ผมเล่นทีมอะไรก็ลองคอมเมนต์กันต่อแล้วกันครับผมสำหรับซีรีส์หน้านะครับแต่ผมมีมองๆไว้นะครับผมจะลองกลับไปเล่น goalkeeper อีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นตำแหน่งเดียวที่ผมยังไม่เคยเล่นจบสักทีก็ได้ยังไงลองติดตามชมนะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับผมก็ซึ่งเป็นทีมที่ผมแบบอยากจะไปแทนจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็ได้รู้ว่าทีมอะไรนะครับผมแล้วผมก็อยากลองเล่นโกให้มันจบดูสักหนึ่งซีรีส์ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมกันด้วยนะครับ